สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Southern Wolves Channel ครับ วันนี้ One day trip เราไม่ได้ไปไหนนะครับ อยู่ที่บ้านของผมเองเนี่ย เราอยู่กันที่บ้านนะครับ คือทริปที่แล้วนะครับ เราได้ไปตองอูคาเฟ่ <coughs> แล้ว สีน้ำของเขา เหมือนทะเลเลยสวยมากครับ ก็เลยอยากจะได้น้ำแบบนั้นอะมาไว้ที่บ้านของผมมั่งแล้วพอดีบ้านผมมีบ่อน้ำด้วย ก็ เดี๋ยวพาไปดูบ่อน้ำครับผม นี่นะครับ เปิดบ้านออกมา เดินมาที่บ่อน้ำ นี่ครับบ่อน้ำ มีศาลาด้วย นี่ครับ บ่อน้ำที่บ้านผมก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ ดูสีน้ำสิ ก็อยากจะให้สีน้ำเป็นเหมือนของที่ตองอูคาเฟ่นะครับ ก็เลยไปศึกษาดู ไปเจอมา ไปได้ตัวนี้มาเนี่ย The Sea ครับ เอาไว้เปลี่ยนสีน้ำนะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบให้ดู <coughs> ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับผม นี่ครับ ก่อนอื่นเรามาดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก่อนนะครับ มีชื่อว่า The Sea นะครับ สีสำหรับใส่แหล่งน้ำใกล้เคียงกับสีน้ำทะเล ธรรมชาตินะครับ ประโยชน์ก็ ใช้ตกแต่งสีน้ำเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ในบ้านนะครับ ก็เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ แต่เขาบอกว่าไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำและ พืชน้ำทุกชนิดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับ ก่อนอื่นก็แกะซองออกมา ครับ อ๋อด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ จะเป็นผงนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาใส่กันนะครับ ดูว่าสีน้ำที่บ้านของผม จะเป็นยังไงนะครับ เจอกันครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเททดสอบกัน ผมแกะซองออกมาแล้วเนี่ย ก็ เราก็เทไปเลย โอ้ นี่เห็นไหมครับ นี่ เขาบอกให้เทให้ทั่วนะครับ แต่ผมจะไปยังไงเนี่ย ก็ เดี๋ยวจะเลาะเดินไปทางนู้นอีก มาตามมา ผม จะไปข้างในนู้นไม่ได้อะครับ ก็ต้องหาอะไรเขี่ยให้มันกระจายแล้วกัน เทลงตรงนี้เลยนะ ก็นี่ครับ แป๊บเดียว เปลี่ยนสีแล้วนี่เห็นไหมครับ ก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป คนให้ทั่วกันแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันตอนที่ น้ำเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วครับผม ไปรอชมครับ น้ำกลายเป็นสีฟ้า บ่อขนาดนี้ผมใช้แค่1ซองนะครับ แต่ถ้าใส่2ซองผมว่านั้นน่าจะเข้มกว่านี้นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้น้ำที่บ้านผมก็ได้กลายเป็นสีฟ้าเรียบร้อยแล้ว ง่ายๆนะครับ เพียงใช้ตัวนี้นี่ The Sea นะครับ แค่1ซองเท่านั้น ซองเดียวนะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจนะครับ ผมจะฝากลิงก์เพจร้านไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็เข้าไปติดต่อสอบถามกันได้นะครับ The Sea ส่วนคลิปนี้เราก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมทริปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อ หรือเราจะทำอะไรกันต่อ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง Southern Wolves Channel นะครับ ขึ้นอยู่ด้านบนนี้ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ